อ่าสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูรถแรงหน่อยวันนี้นะครับ <laughs> รถไม่แรงแต่คนแรงเนี่ย <laughs> ก็นะครับเกิดอาการนะครับนี่นะครับ โอ้โหวาล์วขาดนะครับนี่ทะลุเลยนะเลยไอ้ใบวาล์วยังหาไม่เจอเลย
ครับ
น่าจะอยู่ทางในเลยพี่ ก็ ไอ้ตัวนี้เป็น อาร์ ที สิบแรงนะพี่เนาะ
สิบแรงครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นร้อยยี่ ดี ไอ เลยอ่าเอาทีสักดีเดียวเลยใช่ไหม <laughs> ก็ตัวนี้ ใส่แคมไปหลบวาล์วไว้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้ใส่แคมไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะลื้อนะครับออกมาล้างนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนอ่าระบบเป็น ดี ไอ นะครับ ก็อันนี้สเต็ปย่ำนานะครับคือรถย่ำนานะครับคันนี้นะครับ การการคดเลยจนไม่น่าคดเลย โอ้พอดี อ่ะโอเคนะครับอยู่ไหนกันนะพี่
ลานกระบือพี่
อ๋อร้านกระบือนะครับ เอาโอเคแล้วตอนช่วงนี้แม่พี่งานยังเยอะอยู่ไหม
ครับช่วงนี้เยอะต้องรีบทำ
มีทุกวันเลยไหมเนี่ยช่วงเนี้ย เอาได้ได้
เพราะพรุ่งนี้อีกยี่สิบกว่าไร่
ครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็นี่นะครับแตกถึงสลักลูกสูบนะครับ
เหมือน
แหวนติดเลยไงโอ้แน่นตึบเลยแหวน
เหมือนตาย
อืม เอาโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะล้างแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบเลยนะครับไปต่อไหมเนี่ยพี่วันนี้
ถ้าทันกัน
<laughs> เอาลองดูนะครับ อ่าโอเคนะครับผม นะครับก็ตอนนี้อ่าสำหรับเครื่องอ่า อาร์ ที ร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับตอนนี้ปอกใส่ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกึงนะครับปอกนะครับสำหรับเครื่อง อาร์ ที นะครับ ใส่ได้เลย อาร์ ที ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่นะครับใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ ลูกเก่าพี่ไปไหน
นู่นครับ
อ๋อนี่นะครับ นี่ลูกเดิม โอ้โห นี่รถแรงพี่ <laughs> ให้ดูความขนาดความโตนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ <coughs> อันนี้เป็นลูกเก้าสิบสี่มิลนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูก่อน เก้าสิบสามจุดห้านะครับเก้าสิบสี่มิล ตัวนี้ ประมาณแปดสิบแปด แปดสิบแปดกับเก้าสิบสี่ โอ้โหกี่มิลแล้วนะ หกมิลมั้งอะ โอ้ใหญ่อยู่นะครับใช้ได้นะครับ <laughs> เอาโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบเลยนะครับผม ครับก็ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับฝาข้างนะครับปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลูกสูบ นี่นะครับ อ่าขึ้นสุดพอดีนะครับ
ฮัลโหลพี่ เดี๋ยวประกอบฝาหลัง ครับ ไอ้นั่นน่ะมันตับละห้าร้อยพี่แต่หมด
อ่ะนะครับก็ <coughs> อันนี้ผมมาสังเกตดูนะครับคือลูกสูบมันเบียดนะครับ เบียดข้างนึงนะครับนี่นะครับ คือเราต้องสังเกตนะครับเวลาใส่นะครับถ้าเกิดว่า เนี่ยนะครับมันมันกินข้างนึงเนี่ย ให้สันนิษฐานได้เลยว่าก้านมันน่าจะ ตะแคงนะครับ ตะแคงหรือว่าดุ้งนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ย ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันไม่ไม่คดไม่ตะแคงเนี่ยถ้าเราบีบอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องคืนนี่นะครับนี่มันแน่นเลยนะครับนี่ ไอ้ตองถอดมาดูก่อนนะเอาการมาก่อน เปิดปิดหัวหน้าไปยังโอ้โห เบียดข้าง สูบมันอืม เหมือนมันดุ้งว่ะพี่
มันเป็นอยู่แล้วหรือเป็นเมื่อวาน
น่าจะเป็นเมื่อวาน เนี่ยมันมันเนี่ยอย่างนี้มันอ้าลงนะพี่เห็นไหม
อืม
ที่ข้างนี้เบียดนี่ถ้าถ้ามันถ้ามันปกตินะเนี่ยจับอย่างเงี้ยมันต้องคืนต้องเด้งได้ นี่มันแน่นตึ๊บเลยเนี่ย หมุนฝืดๆเลยเนี่ย ใส่เข้าไปกินน้ำมันเครื่องแน่นอนเลยเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่น้ำมันเครื่องออกท่อก็ก็มีส่วนเลยนะครับแบบนี้นะครับ คือกินตะแคงข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวออกกลางมาดูก่อน นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับวิธีเช็คนะครับก้านนะครับ อ่าว่า คดหรือไม่คดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ นี่ ดูนะครับ นี่มันลอยนะครับ เห็นครับมันลอยออกจากพื้นนะครับแล้วลองคว่ำดู นี่เสมอดิกเลย เห็นนะครับ เนี่ยคดแล้วนะครับเนี่ย แต่เนี้ย น่าจะคดเนี่ยครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวต้องดัดคืนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะ คืออาการคดแบบนี้นะครับหัวหัวตัวนี้มันน่าจะบิดนะครับบิดอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผม mark ไว้ก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเป๊ะไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็สรุปแล้วนะครับดัดแล้วมันไม่ได้นะครับก็ มันไม่โกงนะครับ ก็
ดึงแคม
อย่าพึ่งนะ
ต้องดึงแคมออกมาต้องถอยไปดึง
อันนี้นะครับนี่ เวลาเราเนี่ยเนี่ยดึงเนี่ยมันมันมันจะต้องให้ตัวได้นะครับเนี่ยมาดึงไปดึงมาอย่างเงี้ยสองข้างนะครับเนี่ย นะครับ แต่อีเก่ามันดึงไม่มาเลยนะครับ ดึงไม่มาเลยก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยดูครับ เริ่มเริ่มที่ว่าจะโอเคแล้วเนี่ยนะครับสองข้างเท่ากันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบเลยนะครับผม อ่านะครับก็อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องกี่แรงนะพี่ตัวนี้ เก้าห้า ตอนนี้ก็มาทำเป็นร้อยยี่ ดี ไอ นะครับ ก็อันนี้ก็ประกอบหมดแล้วนะครับก็เหลือน่าจะตั้งวาล์วใหม่นะครับเพราะวาล์วมันห่างนะครับ จากไหนกันนะพี่พี่ ลพบุรีโอ้โหอย่างงี้ให้กลับไปก่อนก็ดีแล้วพี่ เดี๋ยว <laughs> เราวันหลังอีกรอบ <laughs> อันนี้เอ่อไปย่ำนาเหรอพี่รถ
เห็นมันครับพี่
อ๋อ เห็นมันรถเห็นมันโอ้สมมติเป็นรถแถวนู้นเขาลากมันกันเนาะ
ลากมันสูบน้ำ
มันเป็นไงมันไหวไหมของเดิมเลยพี่ กล่าวหาหรือก็ไม่ค่อยจะไหว
ไม่ไหวดันเนินไม่ไหว
อ๋อคือมันเสียตรงว่าดันเนินเนี่ยนะ
ครับผม มันไปก็เครื่องใหญ่เขาไม่ได้เลย
แถวนู้นเขาเล่นเครื่องอะไรกัน
ร้อยยี่ขึ้นนะ
มีร้อยหกสิบบ้างไหม
ไม่มีครับ
เหรอ
ร้อย
ร้อยหกสิบนี่อยู่แถว
เต็มที่ร้อยห้า
กำแพงนครสวรรค์ แล้วก็มากันหลายคันแล้วร้อยหกสิบนะ แต่ก็ทำเต็มกันทุกคันเลยแคมวาล์วโอ้โห อ่ะนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งวาล์วแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับก็ สำหรับตัว อาร์ ที นะครับก็เดี๋ยวจะลองติดให้ฟังเสียงดูนะครับ อ่าแล้วให้ดูในรอบอ่าต่ำๆนะครับว่ามันสู้ดีไหมนะครับ อ่ะติดเลย ไอ้พันนั้นไว้ ล็อกไว้ ไอ้ตัวนี้มีแคมนะครับแคมไม่หลบวาล์วนะครับอ่าเดี๋ยวได้ลองกำลังดูนะครับ เอ้ากดได้ อ่าพอ ยังเบาหน่อย อ่ะเอาใหม่นะ เราค่อยลูบกันนะ อ่านะครับรอบต่ำก็ยังสู้ดีนะครับ นี่ ไงช่าง ได้ไหมล่ะได้ได้ก็ <laughs> อ่ะโอเคนะครับสำหรับเครื่องนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเขาไปลองไล่เพิ่มดูในนานะครับเพราะว่ามันต้องไล่แผ่นชิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เอาไปดูเครื่องเขียวเครื่อง <laughs> มา อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้อ่าสเต็ปเดียวกันนะครับ อันนี้ขนมันนะครับ อ่าลองให้ช่าง น็อตนี่ขันยังวะ เนี่ย เบอร์สิบเจ็ดอ่ะเอาเบอร์เจ็ดมา เอาเบอร์เจ็ดมา ขันได้ไหม คอยดูนะไปไล่ดูทุกเครื่องเลยนะ อีน็อตตัวเนี้ย เอออย่าฝืนมาก เอาไว้ทำมันนั่นกับแหวนซับหมดเลย แน่นยัง ไม่แน่นอ่ะขายออกใหม่ ดูเห็นไหม เอาแหวนเสริมอีกตัวนึง อ่านะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับขันน็อตหมดแล้วทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ ล็อกไว้ไอ้น้อง โอ้ยนี่สามหักเลยอะท่อ <laughs> แม่สามหักก็เนี่ยทำไปเล่นไปดิ เอาผ้ามาลองจับดิ โอ้ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ อ่าลองได้น้อง อีก เอา อ่าพอแต่พวกเบาหน่อย อ่าพอพอพอ อ่าช่างร้อยค่อยรูปดูดิ เนี่ยนะครับรอบต่ำถือว่าโอเคเลยนะครับจะได้นะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับเบาได้นะครับ ก็รอบก็เร่งขึ้นไว้อยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคเอาไปดับอีก อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ